เผยข้อมูล vivo X สองร้อย Mini ได้จอ หกจุดสาม นิ้ว ใช้ชิป Dimensity เก้าพันสี่ร้อย พร้อมกล้อง Sony ขนาด ยี่สิบสอง nm ทาง vivo เตรียมที่จะเปิดตัว vivo X สองร้อย Series ที่มีด้วยกันทั้งหมด สอง รุ่นคือ vivo X สองร้อย และ vivo X สองร้อย Pro ไงก็ตามในปีนี้ ก็ดูเหมือนว่าจะมีรุ่นเล็กออกมาอีกหนึ่งรุ่น อย่าง vivo X สองร้อย Mini ที่มีขนาดเล็กกว่า X สองร้อย ปกติ ล่าสุดก็ได้มีสเปคเผยออกมาจากทาง Digital Chat Station แล้วครับ โดยทาง Digital Chat Station เผยว่า vivo X สองร้อย จะมีหน้าจอขนาด หกจุดสี่ นิ้ว หรือ หกจุดห้า นิ้ว ซึ่งเล็ก ขณะที่รุ่น Pro จะมีขนาดอยู่ที่ หกจุดเจ็ด นิ้ว ส่วนรุ่น X สองร้อย Mini คาดว่าจะมีขนาดอยู่ที่ หกจุดสาม นิ้วเท่านั้นครับ ใช้ชิปประมวลผล Dimensity เก้าพันสี่ร้อย ซึ่งเป็นชิปตัวกันกับที่ใช้ในรุ่นพี่ทั้ง สอง รุ่นเลยครับ ที่กล้องหลังเลนส์หลักจะได้เซ็นเซอร์จาก Sony ขนาด ยี่สิบสอง nm และยังมีเลนส์ Periscope Telephoto สาม เท่าที่มีเซ็นเซอร์ขนาดกลางๆด้วยครับ นอกจากนี้แบตเตอรี่คาดว่าจะอยู่ที่ ห้าพันห้าร้อย มิลลิแอมป์ถึง ห้าพันหกร้อย มิลลิแอมป์โดยคาดว่าจะมีการรองรับการชาร์จไร้สาย มีหน้าจอแสดงผลความละเอียด หนึ่งจุดห้า เค รองรับค่า refresh rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์